สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สะเทือนทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับจ่อดวลอันดับ 97 ของโลก เรื่องหนักนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ FA เตรียมเชิญทีมเบอร์ 1 ของอาเซียนอันดับที่ 97 ของโลกใน FIFA Ranking โลกนะครับ โดยจะเข้าร่วมฟาดแข่งกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์แมตช์4ทีมในช่วง FIFA Day ในเดือนกันยายนโดยทีมชาติไทยของเราหวังนำทีมอันดับโลกที่ดีกว่าเข้ามาดวลแข่งด้วยเพื่อขยับคะแนน FIFA Ranking เข้าท็อป 100 ของโลกให้ได้ โดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีแผนการจัดการแบบทัวร์นาเมนต์แมตช์4ชาติร่วมมุ่งแข่งกันและจะมีการจัดที่ต่างจังหวัดกันด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นจังหวัดใดซึ่งนั่นจะทำให้ทีมชาติเวียดนามของโค้ชปาร์คฮังซอจะได้แก้มือกับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งอีกครั้งหลังจากที่ตกรอบ AFF Suzuki Cup ด้วยน้ำมือของมาโน่ โพลกิ้งในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ โมแล้วต้องไปให้ได้สมาคมฟุตบอลเวียดนามลั่นเป้าครั้งยิ่งใหญ่ขอไปฟุตบอลโลกในปี 2026 ให้ได้ เราจะไปฟุตบอลโลกกัน สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งเวียดนามนะครับประกาศชัดในปี 2026 ทีมชาติเวียดนามของพวกเขาจะต้องไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ ซึ่งเนื่องมาจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ออกมาประกาศแผนการเพิ่มทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจากเดิม 32 ทีมไปเป็น 48 ทีมโดยจะเริ่มต้นในครั้งต่อไปก็คือต่อจากปี 2022 ที่กาตาร์นั่นก็คือปี 2026 ที่ 3 ชาติทั้งสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพตอนนั้นนะครับทวีปเอเชียจะได้โควต้าถึง 8 ทีมจากเดิมได้เพียงแค่ 4 ทีมครึ่งเท่านั้น ล่าสุดนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งเวียดนามได้ออกมาประกาศชัดเจนวางเป้าหมายของทีมชาติเวียดนามดังลั่นสนั่นโซเชียลและหน้าหนึ่งทุกฉบับที่เวียดนามโดยหวังที่จะสร้างประวัติศาสตร์ของทีมทะลุผ่านเข้าเล่นฟุตบอลโลกเป็นหนแรกให้ได้พร้อมกับมีการวางแผนงานและเป้าหมายระยะยาวของพลพรรคดาวทองเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ทีมท็อประดับเอเชีย โดยสมาคมฟุตบอลเวียดนามได้วางเป้าหมายเอาไว้ในอีก 3 ปีข้างหน้าก็คือในปี 2023 ถึงปี 2025 ต้องขึ้นไปติด 8 อันดับแรกของทวีปเอเชียในอันดับ FIFA Ranking ก่อนที่ปี 2026 จะต้องไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับโอ้โห เผยคิงครับมีลุ้นได้ทีมเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกในปี 2022 ร่วมโม่แข่งด้วย ศึกคิงครับในเดือนกันยายนนี้แฟนบอลชาวไทยอาจจะได้ยนโฉมฟอร์มทีมที่เข้าไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ที่เล็งมาอุ่นแข้งในทวีปเอเชียก่อนลุยศึกเวิลด์คัพในแบบฉบับของตะวันออกกลางในประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ โดยการเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 48 ที่จัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้โดยยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะไปจัดที่จังหวัดใดระหว่างสงขลาหรือเชียงใหม่แต่ยืนยันได้ว่าจะมี 4 ชาติเข้าร่วมซึ่งจะไม่มีชาติจากยุโรปแน่นอนเพราะติดโปรแกรมยูฟ่าเนชั่นลีกตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในช่วงหนึ่งราวล่าสุดนะครับทางทีมงานข่าวบอลไทย .com ได้รับรายงานมาว่าทีมที่จะถูกรับเชิญให้เข้ามาร่วมทัวร์นาเมนต์แมตช์นั้นทางแมตช์เอเย่นได้เสนอเข้ามาให้กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพิจารณาหลายทีมโดยมีทั้งทีมจากแอฟริกา คอนคาเคฟ โอเชียเนีย เอเชีย และคอนเมโบล อย่างไรก็ตามนะครับทางสมาคมต้องการเน้นทีมที่มีอันดับ ranking ของฟีฟ่าที่ใกล้เคียงหรือดีกว่าทีมชาติไทยและในรายชื่อที่เสนอมาก็มีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยเนื่องจากทีมดังกล่าวต้องการลับฝีเท้ากับทีมจากเอเชียที่อยู่ร่วมสายกันในศึกฟุตบอลโลกนั่นเองนอกจากนี้แล้วครับต้องรอดูว่าชาติอื่นๆที่จะเข้าร่วมกับทีมนั้นมีทีมไหนบ้าง เพราะแต่ละทีมต้องการได้คู่แข่งที่แข็งแกร่งเพื่อส่งทีมที่ดีที่สุดเข้ามาร่วมแมตช์ทัวร์นาเมนต์นี้โดยคาดกันว่าจะได้ข้อสรุปครบทั้ง4ทีมรวมถึงทีมชาติไทยในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งเวียดนามทำกุนซือทีมลีกฝรั่งเศสงงหนัก กวงไฮคือใครกุนซือทีมลีกฝรั่งเศสงง หลังจากหมดสัญญากับฮานอย FC ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนเหงียนกวงไฮซูเปอร์สตาร์ลูกหนังเบอร์หนึ่งของทีมชาติเวียดนาม ตกเป็นข่าวการย้ายไปร่วมทีมกับหลายสโมสรในลีกของยุโรปโดยหลายสโมสรในลีกฝรั่งเศสต่างก็ตกเป็นข่าวว่าเป็นจุดหมายปลายทางของแนวรุกในวัย 25 ปีชาวเวียดนามคนนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสโมสรนีมโอลิมปิกทีมในศึกลีก 2 ของฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานมาว่านิโคลัส อูไซหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมนีมก็ได้งงกับข่าวลือที่ออกมาเรื่องการคว้าตัวซูเปอร์สตาร์ชาวเวียดนามพร้อมกับยืนยันว่าไม่รู้จักนักเตะรายนี้แต่อย่างใด ผมไม่เคยได้ยินชื่อเหงียนกวงไฮมาก่อนเลยทีมค่อนข้างราบรื่นในการเจรจาเรื่องการย้ายตัวและการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ตอนนี้เรายังต้องการมิดฟิลด์แบบฉบับใน box to box มากกว่านี้และหวังว่าจะได้พวกเขาก่อนฝึกซ้อมอย่างจริงๆจังๆทั้งนี้นะฮะหลังดับข่าวลือนี้ไปสื่อเวียดนามก็หันไปประโคมข่าวกับสโมสรเม็ดอีกนะครับที่กำลังต้องการตัวเหงียนกงไฮอีกแล้วนะฮะโอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของคุณพี่เหงียนกวงไฮนี่ไปอยู่ที่ใดนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ประโคมข่าวกันอย่างสนุกสนานนะครับ บอกว่าเหงียนควนวานนะครับซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของเหงียนกวนไฮแข้งซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามได้ออกมายืนยันว่านักเตะในสังกัดของตัวเองเนี่ยจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมในลีกของฝรั่งเศสแต่ยังไม่ขอเปิดเผยชื่อทีมนะครับ โดยในตอนนี้เหลือเพียงแค่การตรวจร่างกายก่อนจะทำการเปิดตัวต่อไปนะครับ